ครับนี่คือสวัสดีครับ นี่คือร้านมหาศรีอะไหล่ยนต์นะครับ กำลังทดสอบ เครื่องยนต์ คูโบต้ารุ่น ZT110 นะครับ พร้อมกับติดปั๊มหัวไอ้โข่งหน้า4นะครับ ทดสอบเสร็จก็จะนำไปส่งมอบให้แก่ เทศบาลตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ นะ
เอา
ระบบสตาร์ทกุญแจนะฮะ น้ำออกมาได้ตามปริมาณที่พึงพอใจนะฮะ สุดยางสุดยาง สุดยาง นักแรงเครื่องไปไหม นักแรงเครื่อง ถ้าเดินเบาแล้วลูก อ๋อ โอ้เดินเบาได้ขนาดนี้ก็หรูแล้ว โอเคก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะฮะขนาดเดินเบานะฮะ นี่รอบต่ำนะฮะรอบต่ำเดินเบา ใช้ได้นะครับ นำส่งมอบพรุ่งนี้นะครับ หากท่านใดมีความสนใจนะครับ ขอเชิญนะครับเชิญมาดูได้ที่ร้านมหาศรีอะไหล่ยนต์นะครับ ประกอบให้พร้อมส่งมอบนะครับ รับประกันความพึงพอใจนะครับ สวัสดีครับ